ถ้านวดเป็นไปอยู่ที่ไหนในโลกก็ไม่ตกงานจริงไหมนะคะ อันนี้ครูถามแบบนี้ดีกว่าค่ะว่าการนวดมันเป็นฝีมือเป็นความรู้เฉพาะและมันเป็นของนวดไทยเป็นของคนไทยนะคะ เป็นนวดไทยเป็นมรดกโลกอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราหนึ่งคนที่เป็นคนไทยไม่ว่าจะไปอยู่ประเทศไหน คนเขาก็รู้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เขาก็ชอบด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีฝีมือนะคะ มีความรู้เรื่องนวดไป ไปทำงานที่ไหนนะคะ บอกเลยว่าร้านนวดต่างๆค่ะ อยู่กันในทั่วทุกมุมของโลกจริงๆนะคะ เราไปถึงที่ไหน แค่เราบอกว่าเราเป็นคนไทย บางครั้งเราอาจจะนวดไม่เก่งเลยด้วยซ้ำทางร้านเขาก็ต้อนรับเราแล้วอะค่ะ อยากจะให้เราเข้าไปช่วยนวดหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกค้าแต่ละร้านในต่างประเทศนะคะ เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะขาดแคลนพนักงานนวด เพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะว่าขอแค่เรามีฝีมือนะคะ เดินเข้าไปในเมืองนั้นๆที่เป็นร้านนวดไทยทุกที่เลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ อยากจะให้เราทำงานนวดนะคะ อยากให้เราไปช่วยนวด เพราะว่าลูกค้าเยอะมากค่ะ ยกเคสตัวอย่างนะคะ มีคุณแม่คนนึงค่ะ อายุ หกสิบสาม ปีแล้วนะคะ อยู่เมืองนอก แต่ว่าเขานวดไม่เป็นนะคะ ในวันนั้นนะคะ เขาไปเยี่ยมเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวหาเพื่อนที่ร้านนวดของเพื่อนค่ะ และทีนี้ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ทั้งๆที่นวดไม่เป็น แต่ก็อาศัยความเป็นไทยนี่แหละนะคะ ก็เลยไปช่วยเพื่อนนวดนะคะ ขนาดแค่ไปช่วยเพื่อนนวด นวดทั้งๆที่ยังไม่เป็น อาศัยดูเพื่อนนะคะ ในการนวดไปพร้อมๆกันแค่นี้แหละค่ะ ลูกค้ายังให้ทิปเลยนะคะ ด้วยเหตุผลนี้แหละ คุณแม่คนนี้นะคะ ก็เลยตั้งใจนะคะ บินกลับมาเมืองไทย เพื่อที่จะได้มาเรียนนวดนะคะ กับครู แล้วก็ตั้งใจว่าขนาดนวดไม่เป็นยังได้ทิปนะคะ ถ้าเรานวดเป็นมีฝีมือเนี่ยค่ะ ลูกค้าจะประทับใจเราขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้เลยนะคะ ว่าขอแค่เป็นคนไทยค่ะ แม้แต่นวดไม่เป็นนะคะ ลูกค้าก็ยังคลั่งไคล้แล้วก็ลูกค้ายังอยากให้คนไทยนวดเลยนะคะ ก็หวังว่านะคะ คนไทยทุกๆคนค่ะ ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปอยู่กับแฟนนะคะ หรือว่าไปอยู่กับญาตินะคะ ไปอยู่ในต่างประเทศนะคะ ที่สามารถไปอยู่ต่างประเทศได้อยู่แล้วนะคะ อย่าลืมเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนวดไทยนำไปด้วยนะคะ เพราะว่าวันใดคุณอาจจะสามารถสร้างอาชีพนะคะ หลักหลายแสนหรือหลักล้านได้จากอาชีพนวดไทยเลยนะคะ แล้วก็เผื่อว่าใครนะคะจะนำความรู้นี้นะคะ เอาไปเปิดทำธุรกิจนวดไทยและสปาในต่างประเทศค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีกับคำว่าคนไทยนะคะ สามารถนำอาชีพนวดไทยไปประกอบอาชีพได้ไปทำธุรกิจได้ค่ะ